มา
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ป้าแจ๋วน้องนาริตะค่ะ <laughs> สวัสดีครับน้องสกาย น้องสกายยกมือสินะวะสวัสดีค่ะ
อิหยังก็ตั้งทำไมมาไหลมาลักหนู
เอาอะไรอันถ่ายคลิปก่อน
สวัสดีค่ะ
ลุงเคียนแล้วอันไปใส่มากวะเนี่ยสวัสดีค่ะ วันนี้ลุงเคียนเสียเบิร์ดมือค่ะ
สวัสดีครับ
พากันได้ยังมานะ
โอ้ย
โอ้ยได้กระปูมาสวัสดีค่ะ ลุงเคียนได้อะไรมาฝาก
ได้กระปูครับ
ใส่
กระปูอันนี้กระปู
ที่
กระปูหนึ่งอาหารทะเลผมได้น่ะ
โอ้
สดสดครับสด
เลย
กระปูได้กระปูมาฝากมาสั้นมาควายกระลวกหรอบ่เนี่ย
ซุปเมื่อไหร่ครับกินได้เลย
โอ้คือดีแท้
ซุปซุปเมื่อแล้วกินได้เลยอยากจะบอกกิน
เอาถาดมาให้ลุง
ทานไม่เสร็จ
ใส่ได้บ้าน ใส่ได้บ้าน สวัสดีค่ะ ห้องน้ำอยู่นี่จ้ะ
ตรงไปซ้ายมือ
คุณอาเราไปอันแล้วเขามาบอกอันเราขึ้นเครื่องตั้งโมงเนาะเขาตะหอดบางใดคะเนี่ย
เอามาสั่งกินแล้วลงเก็บมึงจังว่าเอ้าตายละบันเขาบ้านเราบ่ได้แล้วเนาะ
หอดใส่หอดไอ้
เราเก็บไว้ให้อยู่
เออว่าเอาพอดีแล้วเอาน้องมาไว้
จ้ะ สวัสดีค่ะลุงเทียนได้อะไรมาเท่ลุงเท่เท่
ไหน
เท่
ไอ้ปูเหรอ
อ๋อเท่
พี่
ใส่อีปูเอากระปูมาลุงเทียนมาซื้อกระปูมาฝากมาสั่นจ้ะ เราซื้อกระปูมาฝาก
จัดหลายจัดหลาย เอาเท่เอาเท่ลุงลุงลุงเท่กับปูโซ่คนเนี้ย
เท่กระปูโซ่เท่ากัน
นี่ไหมนี่ไหม
ซื้ออีหยังเนี่ยบาทเราจะกินเต็มที่จ้ะ ว่า โอ้ยพอท่านหนึ่งดอก
เอาบ่มีจังไหน
โอ้ข้างหน้าเลยค่ะ
โอ้ที่ว่านั่น
นี่กระปูปู
โอ้ยเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่ง
ย
ก็ตัวแบบแตงโมเนี่ย
แต่งี้แบบสดอีหลีสดอีหลี
ลูกเขียนมาได้ใส่ก่อน
เอาเอาเปิดตัวเพิ่น
ลูกเขียนรักไปเที่ยวทะเลมาเนี่ย
ไม่ใช่เนาะ
สัตหีบสัตหีบอำเภอสัตหีบ
เอาใส่กระเทียม
เอาก็ไปเห็นลงคลิป
เอาเมื่อในลงถึงลงลงแต่อันลงแต่มกอันนั้นเพิ่น
โอ้ไปเที่ยวเบิ่งค่ะอันอันสกายมักรอเพิ่นพาลูกเขียนไปเล่นทะเลว่าซั่นได้กระปูมา
พากัน พากันไปหอบกับปูมาพี่น้องเอ้ย
ได้กระปูมาแกะแกะ
ตัวใหญ่
คือว่าเอาถาดมาใส่บ่ค่อยแข็งมาเขียน
เอา ตัวใหญ่ปะเนี่ย
นี่ไง
อู้ยเบิ่ง
ใหญ่อีหลี
แต่อันกระปูไข่เจ้าได้ล่ะ บ่ได้เอาบ่
มันบ่มีมันกับอันเดียวกันนี่แหละ
นี่ดิ
โอ้อัน
นี่ดิ
กับปูไข่กับนั่น
เดียวกัน
แม่นกับปูไข่ได้ล่ะเอาลุงเคนเอา
เอออันเดียวกันเลย
อืม
ใส่นี่เอาใส่นี่เอาขยะใส่นี่
คือว่าตัวละโล
โอ้ยสี่โต
สี่ตัวโล
โอ
นี่ล่ะถุงละโลเลยนี่
นี่สี่ตัวโล
้
ถุงละโลเลย
ถุงละโลได้นี่
ไข่รถ
สี่ตัวโล
โอ้ยไข่ยังไงมันมันจะไปกินหมดจะไปกิน
อันนี้ป่ะ
แม่นบ่
เจ้าไม่มีใครกินหมดเลย มันหลายโพด
โอ้ใหญ่เลยนี่
เอาไว้ให้อันก็ได้ข้างๆก็ได้พยาบาลฟินแลนด์
สี่ตัวโลได้นี่
เออ
เอาเอาใส่ถุงใส่ถุงมันจะกินหมดดอก
อันนี้ก่อน
โอ้ยอันเพิ่นสิเมื่อมาหกทุ่มนี่
เอา
เพิ่นสิเมื่อก่อนเฮาเด้เฮาสิเมื่อมื้อเช้า
เอาสิมาก่อนเฮาอีก
อ่ะไข่โชว์ซะก่อนกินมาก่อนเขาจะเอาอ่ะ
เออไข่โซ่ซะก่อนลุงเขียนมา ไข่โซ่ซะก่อนว่าซั่น
กินบ่เบิดจังว่ากันใหม่บ่
จ้ะ อันนี้อันกินแล้วบางเรื่องน่ะจ้ะปนอันแต่ว่าซื้อคนละร้านเด้ เราก็แซ่บคือกัน
อันอันแบบหมู่บ้านนี่บ่
แม่น
ซื้อตัวใหญ่
อีหยังเพิ่นแถมหมดเลย
บ่แม่น
เพราะคนละโลกแล้วรับปูไข่
มันมันก็เจ้าแถม
บ่แม่นพากันพากันแกะซิมพากันแกะซิม
ซิมบางแล้วมันเหลือเท่านั้นละปูไข่
โอ้มันเสียอยู่แม่นบ่
อู้ยแบบหวานเลยนะ
เอาอันเอากระโจงม่วมเลย
โอ
แบบหวาน้สวยๆเลยนะ
อันนี้ตัวใหญ่
เอาเอาโซ่ไปแน่โซ่แน่โซ่แน่โซ่แน่
ปลาเจ้า
พี่พี่โซ่แน่มันจะตัวใหญ่
บู๊ ย เบิ่งค่ะเบิ่งกระปูกระปูอันทะเลแบบไตงมๆลุงเขียนว่าป้าแจ๋วสั่งมาแบบอันแบบให้อันเพิ่นนึ่งให้โลดน่ะนะจ้าขี้คร้านอัน
อันนี้หอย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 
ขี้คร้านมานึ่ง อลุงเทหอยค่ะลุง บู๊ย
เป็นว่าอันที่หลายเด้แต่แต่ว่าบ่ได้มานำสนอก
งวดหน้างวดหน้า
เออสิพาไปเลาะโอ้ย
ป้าแจ๋วไปอันเวิร์กพอยต์จ้ามื้อนี้ก็เลยบ่ได้ไปลุงเคนไปอันพานิตาไปถ่ายรายการซุปซุปเปอร์หม่ำจ้า ก็เลยบ่ได้ไปนำหลาน
หอยลวกสุกแล้วกินได้เลย
บู๊บักหอยลวก
อันนี้มากินข้าวกัน
บักหอยลวก
มามากินข้าวกันกัน
อืม
เจ๊
ถ้าเรามากินครับ
มามากินมากิน
อ่ะเจ๊เอาอะไรสนิทกัน
เอาไปเอาเอาอย่าเอาจุดนะแต่มันเหลือห้องเอาไว้เอาตรงไว้
อ๋อ
อิหยัง
เออเออแมนแมนแมน
เออแม่นอยู่ถุงอย่าเอาถิ่ม
แล้ว
เออ
เด้อ
มันหาถุงอย่างนี้
มันจะได้อันเอาใส่เออเออ
เอาใส่ถุงเขาเลยนะ
นี่
นี่เด้
บ่เขา
มาเด็กเขาฮะอ่ะไปนั่งของเจ้า
เนาะ เจ้ากิน
บ่จะไปนั่งของเจ้า
กินเลยจ้ะเดี๋ยวหนูถ่ายคลิปก่อนกินก่อน
มึงบอกหอยมันจะตัวใหญ่
สิซีมอยู่
หอยใหญ่
หนาว
เห็นไหมเนี่ยโอ้ยเนี่ยเขาจัดแกนะเขา
ที่หลายเขาวงบ่
นี่เด้อเขา
จัดลงของแล้วเนี่ย
บ่นี่
เขาจัดลงให้ของ
เขา
ซื้อผ่านเขามานำติ
มึงแม่นซื้อพากัน
ที่ไม่คุณแล้วเดี๋ยว
โอ
ซื้อกินอยู่อันนั้น
้
เอาน้ำตาลมากินเขากัน
เดี๋ยวไปหาอันขากล่องก่อน
กินก็นั่งเลย
กินเลยจ้ะกินเลย
กินมานะ กินมานี่ก็ได้ นี่น้อง
ได้ยังอีกบาดเนี่ย
เอาไว้ก่อน
มาแม่ไปบอก
เอาไว้ก่อน
อืม
ต้องเด็กนอน
เดี๋ยวอยู่ กลายเป็นเรียนไม่คุณนะ กินบ่เป็นน้ำตาล
ถ้ากินโบราณ
กินเลยจ้ะเดี๋ยวไปหาจานอีก
นะ เออเอาไปพุ่นแล้วไอ้แม่แป้งมาให้ด้วย
สิกินอันกระปูได้บ้าน
ก๋วยเตี๋ยว
เอ๊ะซื้อมา
โอ้ยก๋วยเตี๋ยวแปด
ข้าวต้มมาแซ่บๆเดี๋ยว
กินไหมกินกิน
เดี๋ยวไปหาอัน นี่สั่งนี่ก็ได้
ไอ้เราไอ้เราชิมไหมแนวอย่างนะ
ซิมซิมเดี๋ยวขอจะซิมเดี๋ยว
นี่นี่นี่
อ๋อน้ำมันจะน้ำจิ้มเหรอ
เดี๋ยวไปหาถ้วยกัน
เสียงเราไม่มาปวดใจ
มีบ่กิน
มีเอาแซ่บๆไหมเนี่ย นี่อันแต่ว่าคนละหลานก็หมู่บ้าน
เนาะ
ได้
อืม
เอาเครื่องดื่มหน่อย
อืม
ครับ
หาแนวมาใส่น้ำจิ้มมันเนาะ
คือว่าคือว่าคือว่า
ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดข้างเจ้ามันสิคือเออเออเอาทั้งหมดเนี่ย
เออ จังนอนบ่นอนติอืม
อืมครับ จะไปด่าน
เป็นหยัง
จะไปด่าน
บ่ฮู้ว่าแซ่บบ่แซ่บเด้อันน้ำจิ้มนะจะเป็นรสแนวใดเด้ มันก็เป็นซีฟู้ดนั่นล่ะ
เพื่อนนั่งขาเนี่ย
อะไรค่ะ
นั่งขาเนี่ย
มานั่งผีลุงเคนแล้ว
ตั้งขาใส
นี่นั่งกล่องนี่เจ้านะ
โอ้
น้องกายกินข้าวหรือยัง
นี่ละนั่งนี่ละเจ้านะ
บอกให้นั่งขาก็นั่งขาได้ลุงเคน
จากแม่นอยู่
นี่จะไป
ป้าแจ๋วนั่งข้างหลังแล้วมันสิ
กล่องข่อยเดี๋ยวเอา ถืออยู่ก็จะหน่อย กินอ่างอีซี่จะโตกัน
จริงเลย
นั่งมากินผู้อยากนะ
อยู่อยู่อยู่กับไปทางไหน
กิ่งมานั่งตัวนี้ก็ได้
เรื่องนี้ก็ได้จ้ะ
มานั่งทางนี้ให้มันเออเออเห็นแล้วเราเขากล่องเรานะ
แต่ว่าอยู่
เออเห็นบ่เห็นบ่ล่ะ
มันที่ตาขึ้นนอนเหรอเป็นบ่
โอ้ย
แต่อยู่แต่อยู่
จะมากับเตือน
เออใช่ใช่ ได้อยู่นะ
เออ
สอนจ้ะสอน
เออมาตั้งผีบ่เอื่อยนะเพื่อกินหอย
อืม
อืม
อย่ามาเป็นกันจ้ะ
กินบะหมี่
กินเลย
กินหอยกินหอย
ทำ
กระปูโลเท่าไหร่เนี่ย
เท่าไหร่เพื่อย
มันใหญ่ค่ะแค่ ห้าร้อยห้าสิบ
อืม อันนั้นกันแพงอย่างเขาเอ่ยหมึกหมึกช็อปเนี่ย
อืม
ว่าแม่น
เออเออเห็นเห็น
ไม่
เออน่าย่าง
เห็นเห็นกินหมูช็อตอยู่
เอากระดาษละกับพักกินอะไรยังมันซาชิมิ
อุ้ย ซาชิมิ เออย่างแพงเลยอยากกินวะ
เอาไปกินบ่
มึงก็กินแบบมีมีนะ
เอาเด้อ
กินอยู่
อันนี้ค่ะ
กินน้ำกันนี่ละ
ค่ะใช่ไหม
มาเด้อคุณว่าได้มากินกระปูกินกุ้งเด้อโอ้กินอัน บักหอยเด้อสวัสดีค่ะ
ไปกันนอนมาแล้วอ่ะ อันนี้เขาออกเป็นอย่างมันก็ไม่ก็จะเป็นจุดเกียดกันเนาะ
อีกกำลัง
อันนี้ไก่
อันนี้ไก่
ไปเลย
ขอจานในจานจากอัน ข้าวกระปูกัน
มันซ่อนกับปู
เอ้าอันเจียว เจียวถึงบ่ล่ะ
นี่แหละบอกเอาไปหน่อยอันมันมีอยู่
โอ้มีสองอันแมันบ่
มันมีอยู่เจ้ากินหมดเจ้านะ
เบิ่งค่ะกระปู
ก็กัน ก็กันขึ้นมาแล้วเด้
ลุงเคียนเพิ่นไปรออันเพิ่นลักไปทะเลมื้อเช้านี่
คือกันบ่ไอ
หืม
คือกันเลยบ่
เพิ่นได้กระปูมาฝาก
ทั้งทั้งเกิน น้ำนี้กันหรือมั้ง
อันเดียวกันนั่นล่ะ
เบิ่งเอาไอ้ไอ้สั่งเบิ่ง
เป็น
อืม
หมูถือมาพร้อมกันเลยบ่
ไง เป็นเหมือนกันเหมือนกันนะ
ไม่รู้ว่าน้ำกัน
น่าจะหมูแดงบะหมี่เกี๊ยวหมูแดงใช่
เออผมว่าใช่ได้
นี่ไงบะหมี่เกี๊ยวหมูแดง นี่แหละอันนั้นจะอันนั้นจะเป็นของน้องเคน
เดี๋ยวปะ
ใช่
ลุงเคียนไปใส่ฮะ
ของน้ำ
อันนี้มันใช่
อยากได้มีดไปเอามีดก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปเอาให้กัน
แกะบ่ได้แค่เอาก็เอากันไก่นะแกะมันแกะ
เดี๋ยวเบิ่งให้
กินหอยกินหอย
เอา
อู้ยบอกหอยมันแบบเขาสดเลยบ่เนี่ย
สุดเลย
โลเท่าใดเนี่ย
อันนี้โลละสองร้อย
อืม
ลูกอย่างใหญ่เลย
อืม
อืม พ่อจะเก็บไปข้างนอกบ่
อืมจับ
ไม่มีใจแล้วก็มี
หวานบ่
เขามีเขาบ่มีไข่เลยเด้อเออ
จับ
เขาบ่มีตะเกียบให้เฮา
สู้เลย
ที่สุดอยู่หันเอาละ
นะ
เอาตัวนี้เอาตัวนี้ไป
นี่บ่ ที่สูเปียกเอาโลดอ่ะ
เอาตัวนี้ไปแทน
ที่สูแห้งเบิดคือ
ไปถือไปไก่นี่นะเอาไปกิน
เอามาโหลดอันเอาที่สูเปียกอะไรพี่วะ
เออขยะขยะ
หึ
ขยะ
ขยะก็ถุงเออนี่แหละเติมน้ำลาย
นั่งกับพุ่น
แม่งกับพุ่นแบบกา
แซ่บ
เปิดน้ำแล้ว
เอาน้องถึงบ่ค่อยบ่ล่ะ
บ่กินโลดเจ้าน่ะกินโลด
กินเลย
เออกินแล้วกินโอ้ยเจ็บที่ดัง
อืม ข้าวบักหอย หอยหอย
มองกัน
หอย
อันมองว่ากันไปนั่งเย็นดีดีประเจ้า
ว่าสิได้สดเหรียญถ่ายได้ป่ะหั่นเพราะว่าอั่นมาสิลองไลฟ์สดเบิ่งอัน เอฟ ซี ว่า Facebook ป้าแจ๋วคือเบิ่งอันคลิปคือเบิ่งบ่ได้ว่าซั่นแพรวพราวอันของรีเซ็ตเครื่องให้ใหม่ได้นี่
เพจบอก เพจบอกหรือเฟซ
เพจได้รีเซ็ตเครื่องใหม่ได้นี่ลงคลิปก็บ่ได้
เอา
ถ่ายคลิปก็บ่ได้
อืม
เป็นเป็นอิหยัง
ไม่ได้เครื่องใหม่บอก
เออ
ถอยซะ
อืม
ถอยใหม่ได้แล้ว
คืออยู่
อุ้ยกระดูกมันจะได้กิน
อิหยังล่ะนะ
กระดูกไก่
น้ำซุปกระดูก
อาจจะแม่
ยังกว่าบะหมี่
ไปซื้อมาตั้งแต่นะ
โอ้ย
อืมข้างกัน
โอ้
น้ำเยอะไปน้ำเยอะไป
มันขายกับปู
ไปเลาะบักไก่เพิ่นกับบ่หมมันกับเขาอันปากซอยเลยนะ
อิหยังล่ะ
อืม
อย่างนอกคุณลุงเอ้ย
หาถ้วยบ่
โอ้ยลุงเคน
หาถ้วย
จ้า
มาเคียกับปูให้แน่นี่จะได้กินบ่ค่อยบ่เนี่ย
ไหว ซื้อมาให้อะไรให้แก้ให้อีก
โอ้ย
ต้องแกะเลยเด้อ
เป็นหมักปู
อยากไปอยู่มื้อหน้าไปไหมเนาะ
งามงามเลยเดี๋ยว
บ่
ชี้จัน
น้ำใส
บ่
หาดน้ำใสยังเคยไปบ่
บ่จ้ะบ่ค่อยได้เคยไปเด้
เป็นหาดน้ำใสอยู่ในค่ายทหารน่ะ
สวัสดีป่ะ
สวัสดีลุงเด้อ
ผมงงเลย
หวานหวานดีดี
ลุยโลด
ลุยโลด
แกะอีแบบแบบนี้
นี่แกน
ทั้งคนเด็ก
โอ้ย
เอาเลย ต่อให้ก่อน
เอาไปก่อนเอาเลยเอาเลยเอาเลย
มีเจ้าอยู่ด้วย
เพื่อนไปกินแบบนี้ดิ
โอ้ยเจ็บเพดาน
มัน
อืม
มันมีประวัติศาสตร์เนาะเขาเจ้านอนก่อนเนาะ
ตกแล้ว
มันนี่วะ
เรื่องเขาก็ตื่น
แต่ก็ แต่ก็เขานอนก่อนเขาเจ้าวะ
ยังมากระตื่น
เขาจะตัวปูด้วยตัว
เป็นอะไรกัน
ยังกะลุง
เนี่ยตัวปูของกาบมัน
โอ้
แม่นบอนี่ไอ้เห็นถึง
เนี่ยปูไข่เห็นบ่นี่ไข่เต็มท้องเลยเนี่ยไอ้ของเทียเลย
ใครบ่ใครบ่ เออ
โอ้ยแน่นอนเลย
ตกไปสั่งมันหรือมั้งมันต้องมาเลือกเลือกว่าบอกว่าให้เอาตัวตัวไข่แล้วค่ะตัวเอาตัวใหญ่ๆแล้วก็แล้วก็เลือกให้เลย
สกายนี่หนึ่งวะ
อืมหวานจ่วยจ่วย
เสียดายของ
สวัสดีป่ะ
อืมกระปู
แบบใหญ่
โลเท่าไหร่ก่อน
ไม่ไหวแล้ว
โลละหกร้อย
ห้าร้อยห้าสิบ
อืม
ตัวตัวที่เรียกแค่
ตัวใหญ่จังแพงกันบ่
หกร้อยนี่
เป็นหยัง
มันหกร้อยบ่
เนี่ย
มัน
ไปกินซาซิมิแซ่บบ่
มันต่างกันหมดเลยเลย
มันกะเดี๋ยวถามเพิ่นพากันกิน
แซ่บอยู่บ่ลุง
แซ่บ
เอา
แซ่บอ
หลาย
ลุงว่าซั่น
ยู่เด้
ลง
โอ้ย
หวานหวานออกหวาน
ละบาด
คือบ่ได้กินเนาะบานเนี่ย
หวาน
ซาซิมิเคยกินแล้ว
แซ่บอยู่บ่
แซ่บไหม
ก็มากินเป็นโตดินดุบๆแล้วถ่ายคลิปนำเนี่ย
อ่า
เอ้ากระดิ่นได้ปะเจ้าน่ะเขาเขาจะมาคั่วให้
อัน
ล้าง
ได้น่ะ
นี้ช็อตต้อง
เลยเนี่ย
ว่ากินแบบเป็นโตเลยไหม
ช็อต
มึกช็อตน่ะบ่
อ๋อมันชอบ
เออมึงสอนนั่น
บ่เพิ่นต้องบ่พากันกินซื่อ
อืมบ่มี
โอ้ยมันมีบ่
แต่ก็ไปแต่ก็ไปซื้ออันนั้นเด้ที่มันลอยดงๆอยู่ในน่ะมันเขา
อืม
อันเนี้ย
จะมาคั่วให้ไหม ก็จะก็มาคั่วให้ก็มาหั่นมาหยังให้
อืม
ไข่ดิ
ลูกเขาจะเสียไปว่าหั่น
กินยังไงดีป่ะ โอ้ไข่ดีไว้แล้วป่ะละ
นั่นเป็นบ่ไข่อีหลี
โอ้คืออ้วนเลยนะ
อ๋อมัน
เป็นไง
ทั้งผู้ใหญ่เอาไปเอาไป
กินกินแล้ว
อืม
เอาไปเด้อไปเด้อ
เอาหันละเอาหันละ
พี่บ่เบีย
อืม
จะหน่อยบ่
อืม
พอเนาะ
อืม
ไม่บ่
อืมอืมเขาก็
แม่นกินข้าวนอนซะมื้ออื่นสิขับรถเด้สิพากันขับรถบ่ได้เด้
พอซะ เดี๋ยวเพิ่งกันนะกินก๋วยเตี๋ยวเลย
คนเดียวก็มีตัวเอา
อืมบ้านนี่พระเจ้า
จำปลาทูไหม
ได้อยู่
แต่ว่ามันเสียกว่าเนี่ย
จำบ่ถูก
มันคนละร้านเลยน่ะ
แต่มันอันสีบ่คือหมู่บ้านเนาะ
มันคนละร้าน
หมู่บ้านยังแซ่บ
กินกับปูบ่ขโมยเลยค่ะน่ะ เขาเมื่อวิ่งเอา
อืม
เขาจะเอาเอาเขียวแหนนะเขาแหนมาเลย
อืม อย่าแหงมันเนี่ยนะ
เอาเลย
อืมเลยเลย
กินได้ปะ
อยากกินสาหร่าย
กินยากเว้ย
มันต้องขูด
ข่อย
นี่มันต้องใส่ความรุนแรงนี่เห็นว่าใครกินไข่นี่กัดเลยนี่กัดไปนั่น
โอ้ยไข่พี่น้อง
ค่ะเบิ่งใครเบิ่งใคร หรือบอกปูใคร
นั่นแหละปูไข่
ความหมายถึงว่าเขาเขาว่าเขาว่ามันสิตัวละตัวละแปดร้อย
บ่แม่น
โอ้ยมันสีดำดำเลย
บ่
กับปูไข่คือกันเนี่ย แต่ว่ามันปูหมาเนี่ยเป็นปูดำดำเหมือนกันนะ
บ่ โอ
ปูดำปูทะเล
้
ปูนิ่ม
โอ้
ปูนิ่มนะ
ปูนิ่มบ่
คนละอย่าง
มันเอิ่นที่มันที่อันที่เขาจะจับขึ้นในเบิ่งที่แรกอะนะที่ตัว
ที่ดำดำอ่ะ
โอ้
ดำๆที่มันดิ้นนาวๆอยู่น่ะ
บน
นี
แม่นบอเขาเรียก่ปู
นิ่มมันนะ
ปูนิ่มบ่
นิ่มไหม
ไม่รู้
อาจิ้มเลย
น่าจะใช้ได้
ไปไหน
ใช่
หวานดีป่ะรสดีป่ะ สมอยากอยู่ป่ะ เยี่ยซื้อก๋วยเตี๋ยวยังไม่ไหม
หมูรส
อ๋อเมื่อกี้ที่จะ ผมว่างไว้ใส่ว่า
นี่ได้อ้าย
เด้อ
บอก
เจ้า โอ้โอ้โอ้
อืมหมูสด
ผมบอกว่า
ปวดแขน
แซ่บปะ
สุดหนามมาเลย
ปวดแขน
หนามมันแบบยังบ่แตก
อู้คือหลายๆใช่นะ นักกินตึกเลย
เจ้าที่แล้วนะ เอามาเห็นอาจารย์กล่องสีล่าเอฟซี กินอ่างซ้ำนี่แหละ
แล้วก็มาจกน้ำร้อนได้เลยเด้อตอนสุดท้ายได้ไป
นี่ค่ะคุณลุงเคนเดี๋ยวยังลุงเคนกินยัง
กินมีเกี่ยวครับผม
โอ้ไปทะเลกันได้กินมีเกี่ยวป่ะเนี่ย บ่เดี๋ยวมีเกี่ยว
ดีต้องมาสั่งซอยจุไม่กิน
โอ้ เบิ่งเอาหน่อยเพิ่นกินอันเขาก็ปลาทู
เจียวปลาทูครับ
ป่นปลาทู
หิวเนาะไปรอมาหิว
แซ่บครับ
ไปรอป้าปลาไก่
โอ้บักไก่หิว
มากินป่นปลาทู
มาเนี่ยเนาะ
นี่ค่ะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะจ้าเดี๋ยวอันกินก่อนเดี๋ยวนี้ก็เป็นเวลาเท่าไหร่คะลูก
จ้า มาสี่ทุ่มสี่ทุ่มแล้ว
สี่สี่ทุ่มแล้วล่ะ
เออ
ครับผม
สี่ทุ่มแล้วค่ะมื้อนี้ เดี๋ยวสิพักผ่อนมื้ออื่นก็เช้าก็สิเดินทางกลับแล้วเนาะจ้ากลับบ้านหินเหล็กไฟยโสธรแล้วจ้าเพราะว่าตาแพ้วพาสิเดินทางมื้อแลงหกทุ่มนี่แหละเพิ่นว่า เดี๋ยวเอาไว้ซ้ำนี้ก่อน
คนต่างๆเขาอยู่บ่
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ